นวดตาดีไหมคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยการนวดตาเนี่ยก็ขึ้นกับว่านวดแบบไหนนะคะ หากเป็นการนวดกดลูกตาเข้าไปแรงๆด้วยความแรงสูงจนเห็นแสงเนี่ยแบบนี้ราชวิทยาลัยจักษุไม่แนะนำเลยนะคะ เพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายต่อลูกตาได้ เพราะเป็นการทำร้ายลูกตา เช่นอาจจะเกิดเลนตาเคลื่อนนะคะ วุ้นตาโยกนะคะ เลือดออกที่วุ้นตา ถือว่ามีความเสี่ยงมากกว่าประโยชน์นะคะ ส่วนถ้าหากเป็นการนวดตาในรูปแบบอื่น เช่นผ่าตัดทางระบายน้ำต้อหินมา คุณหมอต้อหินบอกให้กดตาเบาๆ เพื่อนวดให้น้ำเข้าไปโฟลว์ในทางระบาย แบบนี้ถ้าคุณหมอแนะนำสามารถทำได้กับอีกนวดตาอีกกรณีหนึ่งก็คือนวดรีดไขมันเปลือกตาในโรคต่อมไขมันเปลือกตาอุดตัน ก็จะรีดเบาๆที่บริเวณไขมันเปลือกตาเท่านั้นไม่ได้เป็นการกดลูกตา ซึ่งแบบไหนทำได้ทำไม่ได้อันตรายให้จักษุแพทย์เป็นผู้ตรวจแล้วก็แนะนำเราว่าเราต้องดูแลตัวเองแบบไหนบ้างเพื่อความปลอดภัยสูงที่สุดค่ะ